ร้านดังโซเชียลแตก
สั่งง่ายไม่ต้องรอ
นี่ไปด้วยอ่า
อุ้ยควันแบบขโมง
อืม อืม
นี่โอ้โหไข่กุ้งเต็มคำอุ้ยหอม
ไส้ข้างในเข้ามานิดนึง อืม
ตาเป็นประกายมากเลยทัฟเฟิลก่อนเลย
อ่า อืม อร่อย
อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
พลอยค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนมาจัดหนักจัดเต็มกับร้านที่ทนกระแสโซเชียลไม่ไหวนะ กับ แปด ร้านดังโซเชียลแตกบอกเลยว่าถ้าพูดชื่อขึ้นมานี่ก็จะแบบว่าอู้หู
อื้อหือ
อ่า
ว่าแล้วก็ต้องเล่นแบบนี้
โดยทั้ง แปด ร้านนี้เขาอยู่ในหมวด Grab Thumb Up และการันตีรางวัล Grab Thumb Up Award สองพันยี่สิบสอง จากงาน Awakening Bangkok สองพันยี่สิบสอง
เขาแบบผ่านการคัดเลือกการันตีมาแล้วนะคะบอกเลยว่าอร่อยยกนิ้วแน่นอน
กับรางวัลร้านอาหารยอดนิยมทั่วประเทศไทยนะคะ การันตีและคัดสรรโดยนักกินเพื่อนักกิน พอร้านที่คัดเลือกมาทั้งหมดนะคะ ได้รับความนิยมจากลูกค้าทั่วประเทศบนแอปพลิเคชัน GrabFood บอกเลยนะคะว่าเป็นผู้นำแพลตฟอร์ม food delivery อันดับหนึ่งเลย
เกณฑ์การคัดเลือกของเขาเนี่ยดูเดือดไม่แพ้กันนะเพราะกว่าจะได้มาถึงห้าร้อยเจ็ดสิบสองล้านในหมวดต่างๆเนี่ยเขาวัดกันตั้งแต่จำนวนออเดอร์
อ่า
เรตติ้งที่มีมากกว่า สี่จุดห้า
อ่า แล้วไงต่อ
ความนิยมของลูกค้า
อืม
เท่านั้นยังไม่หมดเพราะเขาตัดสินรอบสุดท้ายเนี่ยจากทีมบรรณาธิการแล้วก็ทีมผู้บริหารที่ทรงคุณวุฒิค่ะคุณแม่
โอ้โห สุดยอดไปเลย สั่งง่ายแบบไม่ต้องรอ เพราะว่าทั้งหมดทุกร้านมีในแอปพลิเคชัน GrabFood เรียบร้อย ไปดูกันเลยว่าร้านแรกจะได้รับรางวัลอะไร
ไปฮะมาเลยร้านแรก
อ่า อ่ะมาร้านแรกกันเลยนะคะ กับร้านสุกี้ตี๋น้อยกับรางวัล New Rising Star จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการบุฟเฟ่ต์เลยนะ เพราะว่าด้วยวัตถุดิบของเขาต่างๆ นานา ก็คือดีมากแล้วบอกเลยว่าหน้าร้านคือคนต่อแถวยาวมาก
สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาสามารถควบคุมมาตรฐานในเรื่องของรสชาติแล้วก็คุณภาพไว้ด้วยนะคะราคาเนี่ยเราสามารถจับต้องได้นะจริงแล้วเอาใจสายนอนดึกด้วยเพราะเขาเปิดถึงตีห้าเลย
อืม อ่า ถูกต้อง ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปต่อแถวยาวมาก แต่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องต่อแถวแล้ว เพราะว่าสั่งมากินได้เลยที่บ้าน
เพราะทำไมเรามี GrabFood ค่ะ
อ่า ถูกต้อง จัดมาให้เป็นเซตเลยนะ มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งหมู มีทั้งผัก ก็คือเหมือนไปกินที่ร้านเลย
คุณน้ำซุปเลือกได้ด้วยว่าจะเอาน้ำใสหรือน้ำดำเคยไปกินมาหลายๆที่อย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าเออเรื่องของรสชาติแล้วคุณภาพของเขาอะคงมาตรฐานจริงๆนะไม่อืม
อืม เรียกว่าเหมือนกันทุกที่
ถูกต้อง
ไปกินสาขาไหนก็เหมือนกัน
ชอบอย่างคือราคาสบายกระเป๋าตังค์ต้มผักก่อนให้มันแบบหวาน
อ่า นี่ให้ดูก่อนว่าเซตหมูสุดคุ้มเนี่ย เขามีทั้งหมูเด้ง อันนี้สันคอใช่ไหมสันนอก
ๆสันคอสันนอก
ครบทุกสัน
เธอดูปูอัดข้างในมีไส้ชีสด้วย
มีชีสด้วย
นี่เดี๋ยวให้ดูหมูสไลด์
นี่ไปด้วย
ไปด้วยเลย
อ่า
วิควันแบบขโมง อืม
อืม
สัมผัสได้ถึงความฉ่ำแล้วก็หวานอะน้ำหมูคือแบบติดมันหน่อยๆอะมันนุ่มมันเด้งมากเลย
จริงๆน้ำซุปใสอะมีรสชาติหวานๆออกหวานๆอยู่แล้วใช่
ใช่ไหม
ส่วนน้ำจิ้มจะติดหวานเผ็ดเปรี้ยว
อืม
ชิ้นลูกชิ้นที่มีไส้
ไส้ชีสลูกชิ้นปลาไส้ชีส
อืม อืมชีสอัดแน่นมาก
ฝากไว้หน่อยนะคะสำหรับร้านสุกี้ตี๋น้อยนะคะใครที่อยากทานแบบอยู่บ้านนั่งชิวๆบางทีนั่งดูซีรีส์เราก็ต้มไปก็เพลินนะ
อ่า แล้วก็นั่งกินนั่งกิน
ใช่ก็สามารถสั่งได้แล้วนะคะที่แอปพลิเคชัน GrabFood นะจ๊ะ
ไปต่อกันที่ร้านต่อไปเลยค่ะ เจ๊ไข่ซีฟู้ด Grab Thumbs Up ประเภทอาหารไทยนะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารไทยและซีฟู้ดในดวงใจที่ใครหลายๆคนเนี่ยต้องกดสั่งแน่นอนเลย
ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านเจ้าแรกในถนนประชาชื่นนะคะเขาเปิดมานานกว่า สามสิบ ปีนะในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเขารับมาแบบสดใหม่วันต่อวันเลยในเรื่องของขนาดไซส์ก็ปังสดใหม่จุใจแน่นอนฮะ
อืม อ่า เขาทำแบบรวดเร็วด้วยนะ เฉลี่ยแล้วเมนูละ ห้า นาที
ห้าที
บริการเขาดีเลิศมากจนทำให้คนแบบติดใจด้วย มาที่เมนูแรกเลย กุ้งเผา
ใหญ่มากใหญ่แบบโอ้โห หน้าเท่ากุ้ง และนี่นะคะคือเมนูหมึกหอมย่าง
ว้าว นี่แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นข้าวผัดปู ผัดมาแบบ เอ้ย เหมือนเด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่กินด
เอี อ
อืม คล้ายๆข้าวผัดไข่
เฟิร์นอยากกินอันนี้อ่ะเน่ไปเลยท่วมท่วมทนทนจุ่มลงไปเลยโอ้อัดแน่นไปด้วยพริกและกระเทียม
ไปเลย อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะกุ้ง
ว้าวปลาหมึกสดมากเลยอ่ะเนื้อแบบฉ่ำนุ่มเขาย่างมาแบบกำลังดีอ่ะมันไม่ได้เหนียวแล้วก็ไม่ได้แข็งนี่ขนาดแบบทิ้งไว้นานแล้วนะแล้วใดๆคือน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะไม่ได้เผ็ดมากแต่ว่าจะมีความเปรี้ยวเค็มนำดีเลยอ่ะ
นี่ดูมันกุ้ง
อืม
โอ้ เสร็จแล้ว
หมูใหญ่มากอ่ะกุ้งใหญ่มาก
นี่ให้ดูว่าตัวใหญ่แบบใหญ่มาก ซีฟู้ดคือแบบเปรี้ยวนำเผ็ดตาม
เปรี้ยวนำ
กุ้งนี่คือสดมากเลยนะ เนื้อมันจะแบบกรุบๆ มีมันด้วย เขาเผามากำลังพอดีเลยอะ ไม่ได้สุกไป อ๋อเล่น
อะไรขนาดนั้นอ่ะแม่ อืมมันนัวมาก ปลาหมึกคือชุ่มฉ่ำจริง
อืม ปลาหมึกคือดีเลย
คือใครที่แบบว่าอยากทานอาหารซีฟู้ดแบบสดๆใหม่ๆเนี่ยร้านเนี้ยเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำมากเลยนะคะ
ไปต่อกันที่ร้านต่อไปดีกว่า
ร้านที่สามนะคะกับร้านที่ชื่อว่าเปลวก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูโบราณ
โดยเป็นรางวัลที่คัดเลือก Grab Thumb Up ที่อยู่ใน Grab Kitchen นะคะ ครัวกลางที่รวบรวมร้านอาหารยอดนิยมมาไว้ที่เดียวกัน และทำอาหารเพื่อจัดส่ง Grab Food โดยเฉพาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่เขาให้หมูแผ่นใหญ่มาก ซึ่งเครื่องเขาเนี่ยจะแน่นมากๆและรสชาติจัดจ้านมากด้วย
อยากจะบอกว่าร้านเขาเนี่ยเป็นห้องคูหาเดียวที่คนแน่นร้านมาก
ถูกต้อง
ทั้งแบบกินที่ร้านแล้วก็ทั้งแบบ Delivery ก็คือถ้าใครไปเนี่ยจะเห็นเลยว่า
คนแน่นเอียด
อืมนะวันนี้สั่งได้แล้ว
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมมิตรนะคะ ที่เด็ดของเขาเนี่ยก็คือตัวนี้เลย เป็นหมูแผ่นใหญ่นะคะ ก็คือคนติดใจเพราะอันนี้ด้วยแหละ
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟแห้งหมูล้วน
อ่า
อ่าไม่มีลูกชิ้นผสมอุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยเราอุ๊ยจิตใจตรงกันนี่อยากให้ดูเส้นไม่ใช่อะไรคือเส้นบะหมี่เขาเนี่ยใช้เป็นแบบเส้นบะหมี่ไข่นะเป็นเส้นแบบเรียวๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยอุ๊ยพร้อมกันเลย เล็กๆนะ อยากจะให้ดูซีฟู้ดเขามาแบบจุกๆ แน่น
ใหญ่มาก อืม
ๆ น้ำซุปเขาเป็นไง น่าจะเข้มข้นน่าดู
เข้มข้นมากตัวของเย็นตาโฟจะมีความแบบหวานๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพริกกับถั่วที่เขาให้มามันมีความหอมมากแต่หมูเด้งคือดี
อืม มีความหนึบ มีความเด้ง ใครที่ชอบกินหมูเด้งเนี่ยจะรักมากแน่ๆอืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบมีรสชาติของความเป็นเย็นตาโฟแล้วมันเข้ากันมากจริงๆอ่ะฝากไว้ด้วยกับร้านนี้นะคะใครที่ชอบแบบกินหมูเด้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำออกแนวแบบโบราณรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแล้วก็วัตถุดิบใหญ่ๆราคาดีด้วยอืมแนะนำกับร้านนี้เลยร้านเปลว
อืม อ่า ราคา ราคาย่อมเยา อ่า ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณ
อ่ะมาต่อกันร้านต่อไปนะคะชื่อร้านว่าชอนมัน
กับรางวัล จี เค Cos จี ที ยู
วู้ฮู
อื้ ม
มาเลยเป็นอาหารเกาหลีแบบอันยองฮาเซโยที่แบบว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะคะเพราะเขาออกแนวแบบร้านสตรีทฟู้ดนิดนึงให้
อ่า
feel เหมือนเราแบบไปกินที่ฮงแดเมียงดงเกาหลีแบบไปถึงโซลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะถูกต้องแล้ว
ใช่เรา อุ๊ยจิตใจตรงกัน
อ่ะต่อเลย
เออเราเมนูของเขาเนี่ยก็คือแบบเกาหลีมาก
ถูกต้อง และที่สำคัญคือวัตถุดิบต่างๆของเขานะนำเข้าจากเกาหลีด้วยบอกเลยว่าใครที่คิดถึงเกาหลีเนี่ยต้องสั่งเลย
แนะนำก่อนอันนี้นะคะคือ
อ่า จุกุมิเป็นปลาหมึกผัดซอสนะคะ ที่มีทั้งหมูมีทั้งต๊อกอะไรพวกนี้ด้วยนะ
จริงๆในเซ็ตเนี่ยถ้าหลายหลายๆคนแบบเคยดูเราไปรีวิวเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแบบเตาแบนๆกระทะแบนๆใช่ไหมแล้วก็จะมีจุกุมิเนี่ยแล้วเขาก็จะสุดท้ายเขาจะมีข้าวผัดไข่กุ้งที่เอาไว้ให้เราแบบใช
อ่า อ่าเวลาเราผัดปลาหมึกเสร็จแล้วเขาก็จะตักออกแล้วก็เหลือน้ำซอสแล้วก็มีกิมจิกับผักมาให้ด้วย
่ ใช่ อ่าเท่านั้นไม่พอเวลาไปเกาหลีไงมันต้องกินไก่ทอดนี่เลยนะคะไก่ทอดที่เราสั่งมานะไม่มีกระดูกและเป็นซอสหวานว้าว
ตักไปเลยเป็นคำไปก่อนเลย หืมหนวดมันกรึบมากเลยน้ำซอสของเขามันจะเป็นแบบเผ็ดนำหวานตามก็คือโคชูจังนั่นแหละอืม
อ่ะอ่ะโคชูจังแหละปลาหมึก โอ้ยกรอบมาก
ซึ่ง เริ่มเผ็ดแล้วนะตอนเนี้ย
มาเหรอ
ร้อนๆอยู่
ข้าวดีกว่าดูทุกคนไข่กุ้งคือให้มาแบบนี่โอ้โหไข่กุ้งเต็มคำดมก่อนเลยอุ้ยหอมหอมกลิ่นสาหร่ายอืมอืม
อืม โอ้ยได้ยินเสียงกรุบๆมาถึงนี่เลยนี่ไก่ทอดมาแบบชิ้นใหญ่อยู่นะ
อื ม
อืมนี่ให้ดูเนื้อเขา เนื้อมาแบบแน่นๆเลย ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
อืม
หวานหวานสไตล์เกาหลีอยู่แล้ว
ทุกคนก็อยากจะบอกว่าข้าวเขาอะจุใจมากเลยนะ แล้วมันมีความหอมของตัวสาหร่ายเหมือนเขาผ่านการคลุกซอสสูตรของเขามา
อืม จริงๆร้านนี้เป็นเรียกว่าเป็นร้านประจำของพวกเราดีกว่า เพราะพวกเราเนี่ยไปบ่อยมากๆเลย
ใช่ เพราะเราเป็นสายอะไร อันนี้ฮาเซลโอเค
ไปต่อไหม
ไปต่อเลย move on จากของคาวบ้าง ได้เวลาของของหวานแล้วอ่าเริ่มกันที่เมนูเครื่องดื่มกันก่อนเลยนะคะ
อ่า
กับร้าน Nana Coffee Roaster นะคะ เขาได้รางวัล Specialty Coffee ด้วยนะทุกคน
ถูกใจคอกาแฟแน่นอนเพราะว่าเขามีทั้งร้านกาแฟและโรงคั่วระดับแถวหน้าแห่งวงการกาแฟไทยเลยนะ
อ่า
เน้นเสิร์ฟกาแฟที่มีคุณภาพด้วยมาจากบาริสต้าระดับโลกเลย
จริง เท่านั้นไม่พอนะคะ เขาได้ผ่านการแบบคัดเลือกแบบเมล็ดมาจากโรงคั่วอย่างดีเลยนะ คือเขาใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกเมล็ด
อ๋อ
แล้วก็การชงที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าใช้นักคั่วมือดีด้วยนะสุดยอดดีกรีคือไม่ธรรมดา
อืม เลย
no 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 more
เรียกว่าเป็น signature ของร้านนี้เลย นั่นคือ signature กานดา ถ้าความเป็นไทยนะที่เราเรียกกานดา แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
กันนะ คันดา
ถ้าเป็นภาษาเกาหลี
คันตา
ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น
คันตาอย่า
ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่จะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ
ฮ่าฮ่า
ผสมกับชาผลไม้เนาะ มีทั้งส้ม มีทั้งตะไคร้ มีทั้งกุหลาบที่เป็นชาสกัดเย็น คือเขาแพ็กเกจมาแบบอย่างดีมาก
จริง มีความจึ้ง
อ่า ให้เพื่อนดม
หอมแบบ fruity fruity เบาๆเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันมีผลไม้อยู่ในนี้ด้วย
เออเฟิร์นไม่รอช้าที่จะ proud to present กับเมนูนี้
อ่า
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่เฟิร์นชอบมาก นั่นก็คือ Dirty กาแฟที่หลายๆคนน่าจะรู้จักดีนะ จริงๆ เดี๋ยวนี้ร้านคาเฟ่อะเมนูนี้ค่อนข้างฮิตเลยนะ
อืม อ่า
เพราะว่ามันจะใช้นมเย็นๆเลยอะเย็นจัดๆเลยนะ
อืม
ในการแบบมาทำเป็นแบบเมนูนี้
ขอเทอันนี้ก่อนเลยแต่ขอบอกนิดนึงว่าเมนู
อ่ะให้เพื่อนเทก่อนเลย
signature เขาอ่ะจะผลัดเปลี่ยนไปในแต่ละเดือนนะเดือนหน้าอาจจะเป็นอีกเมนูหนึ่งอ่า
อือฮึอีกเมนูหนึ่ง
อุ๊ย มันไม่ขมมาก มันเป็นแบบว่ากลิ่นกาแฟอ่อนๆ
ฮะ
แต่อันเนี้ยมันจะมีความกินแล้วสดชื่น เพราะว่ามันได้ความสดชื่นของผลไม้ อ่ะของเพื่อนบ้าง
อ่ะ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สีสวยมาก อันนี้นะคะ เป็นกาแฟที่เกิดจากการผสมนมแช่เย็นอย่างที่บอกไปเนาะ
อืม
แล้วก็กลั่นน้ำมันของกาแฟจากบราซิล
อ่า
blend
โอ้โห
คือเขาจะคั่วละเอียดแล้วก็สกัดในหนึ่งนาทีนะ อันนี้คือแบบอยากจะบอกว่าเขามีที่มาที่ไปเป็นหนึ่งเมนูที่พิถีพิถันนะ
อืม
ใครที่ยังแบบชอบกินกาแฟนมๆอะไรอยากให้ลองเปิดใจกินเมนู Dirty ดู อืม อีกคำเลย
อืม แสดงว่าดี
อืมให้รสชาติอารมณ์เหมือนแบบ dark milk chocolate มีความทานง่ายแล้วก็มีความไม่ได้ขมมากนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะแบบหอมหวานนวลละมุน อ่ะงั้นไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไป ร้านต่อไปเนี่ยบอกเลยนะว่า
ชอบมาก
แกรู้ไหมว่าเขาเคยไปถึง
ไปต่อแถวเหรอ
ไปรอเลย
ร้านนี้เรียกว่ากระแสโซเชียลคือมาแรงมาก
เมื่อกี้เกริ่นไปเยอะมากนะคะ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าเถียงนาเวียนโนเซอรี่นะคะ เขาได้รางวัล Cafe and Dessert ด้วย
อ่า
คือร้านนี้นะคะ เขาไปเป็นร้านโด่งดังนะคะ ที่เขามาจากจังหวัดตาก
อืม
ใช่ แล้วมาเปิดในกรุงเทพนะ ใครที่แบบว่าเป็นคอครัวซองอ่ะคือต้องรักมาก เพราะว่าร้านเนี้ยเขาจะเป็นครัวซองสไตล์ฝรั่งเศส มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วคือใดๆคือกลิ่นหอมเนยมาก
อ่า
ซึ่งฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ยอมตื่นเช้าเพื่อเรื่องกิน เพราะทำไมมันเรื่องใหญ่
อืม
เออ ก็คือแบบพอได้กินแล้วรู้สึกว่าเออไม่เสียใจเลยที่ได้ซื้อมา แล้วที่สำคัญดีกรีร้านเนี้ยบอกเลยนะว่าเขาเคยอบวันหนึ่งอะมากถึง สองพัน ชิ้น แล้วหมดไวมาก
เคยเห็นอยู่แบบว่าคนไปต่อแถวเยอะมาก
อืม
มาดูเมนูกันดีกว่ามันหน้าตาน่ากินซะเหลือเกิน
มาก
อันนี้จะเป็น
โรเซ่ลิ้นจี่ราสเบอร์รี่
ส่วนอันนี้
ยูสุครัวซอง
อ่าแล้วก็อีกอันนึงด้านหลัง
ครัวซองแบบว่ารส plain
จัดไปเลยหนึ่งชิ้นแน่นๆ จุกๆอื้อหือมันมันจุกจริงๆเลย
ใหญ่มากอ่ะ บอกเลยว่าชิ้นหนึ่งอิ่มเฟิร์นเอา plain ละกัน
อ่าเอ้ย ใหญ่มาก ไส้เขาเยอะด้วยนะ
ใช่
หอมเนยมาก
ความรัก ไส้ข้างในจะเป็นอย่างนี้เลย มีความแบบเป็น layer ที่สวยงามและกลิ่นเนยคือหอมมาก
อืม
อืมถ้าอบร้อนๆเนาะเป็นลมเลย
ใช่ นี่ไส้ข้างในเข้ามานิดหนึ่ง อืม มันมีกลิ่นกุหลาบจริงด้วย
ตาเป็นประกายมากเลย ใครที่ชอบกินครัวซองนะ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งใน list ที่แบบว่าต้องลองสักครั้ง อันนี้ไม่ได้อวยนะ
นะ
อันนี้ก็คือจากใจ
เดี๋ยวขอลองหั่นดูวิมันมีความแบบ ข้างในมันจะมีไส้แบบเป็นครีมครีม อืมกลิ่นยูสุจะนำมากแนวรสชาติจะแบบมีความเปรี้ยวน้อยกว่าของอันนี้ใช่ใช่
อืม ตัวนี้อืม ใครที่แบบชอบอะไรก็สามารถสั่งในแอปพลิเคชัน GrabFood ได้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากมายนะ
อืม
แต่ว่าอันไหนหมดก็คือไม่ได้ อาจจะต้องแบบตื่นไวหน่อย แล้วก็ มีอีกสองร้านที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ
จัดมา
ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่า The Rolling Pin นะคะ เขาได้รางวัล Social Seller
ว้าวจากชื่อรางวัลก็คงต้องรู้แล้วว่าเป็นรางวัลแบบ
อืม ใช่ ใช่แล้ว เป็นรางวัลโซเชียลอะไรอย่างงี้ ร้านเนี้ยเขาเปิดตัวมาจากแบบ Delivery เลยนะ เราทำให้แบบว่ากระแสโด่งดัง
อ่าจนตอนนี้มีร้านแล้วหรือเปล่า
บึ้ม ตุ้ม ใช่ ตอนนี้มีร้าน pop-up แล้วเก่งมาก
อืม เป็นขนมหวานเรียกว่าเป็นคุกกี้ละกันที่เขาพิถีพิถันมากเพราะว่าคิดค้นสูตรอะทำมาแล้วกว่าห้าสิบครั้ง
อือหือ โอเค นี่อยากจะให้ดูpackaging ของทางร้านก่อน น่ารักมาก มีความเป็นบล็อกแล้วสีแบบ
อ๋อ
pink ๆหน่อย
แบบตะมูตะมี
เริ่มของเฟิร์นเลยละกันนะคะ
อ่ะได
อัน้เอ้ย อันนี้คือแบบใครที่เป็น chocolate lover เป็น ห้า ชิ้นที่แต่ละชิ้นคือรสชาติแตกต่างกันไปนะคะ
อื ม
นี่ แต่ว่าอยากจะบอกว่ารสชาติที่แบบต้องกรี๊ดเลยเนี่ย นั่นก็คือรสนี้นะคะทุกคน นี่
เป็น signature ของเขาหรือเปล่า
ทุกคนจำชื่อนี้ไว้ ตอนนี้คือ cap เลย F ไหมคะ F ไหมอ่ะ ขอรีวิวเลยละกัน
มันมีอะไรมันมีอะไรอ่ะได้ได้ได้
อยากลองไหม
เขาก็อยากเปิดของเขาเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ ได้ ขอขอลองคำหนึ่งเจเดน
อ่ะได้ น่ากินนะ
อืม ให้ดูไส้
เป็นเหมือน soft cookie นะคะ
อันนี้นะคะเขาจะให้สัมผัสแบบหนึบหนับหอมเนยนะคะรสเค็มนิดๆจากเกลือทะเล
อืม
แล้วในนี้ก็คือหอมกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็มี texture ของตัวถั่วให้ได้เคี้ยวด้วย อันนี้ชื่อว่ามาม่าโอจีนะคะ
ขอเปิดของเขาเลยได้ไหม
ได้เหรอ
อ่า อันนี้นะคะบอกเลยว่าชิ้นใหญ่น่าดู
กินกันนะ
ชื่อว่าคัพสี่
อุ๊ยแล้วเราคับอะไร
อย่าไปพูด
คับอกคับใจ
อื้อหือสมชื่อจริงๆ น่าจะเป็นรสชาติมาม่าโอจีเหมือนกัน
อุ้ยถ้าเอาไปอบ
อุ้ยมีความไส้ทะลัก
อุ้ยไส้ช็อกโกแลตแน่นมากเลย
มันมีความแบบนุ่มหนึบเนื้อหอมกลิ่นตัวแบบช็อกโกแลตมาก
อ่ะขอพูดถึงของเขาอีกนิดนึงแล้วกันนะเขาว่ามีหลากหลายรสชาติมากหรือว่าถ้าใครแบบชอบรสไหนเป็นพิเศษก็คือสามารถสั่งทั้งห้าชิ้นรสเดียวกันก็ได้ขอพูดนิดนึงว่ามีรสอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็น
อืม อ่ะได้
Miss Sexy Back รู้สึกใครทานชิ้นนี้จะต้องเป็นผู้หญิงที่แบบ
เซ็กซี่
ว้าวต่อไปอันนี้เป็น Miss Confect Marshmallow Miss Double Trouble อ่ะแต่อันนี้คือชอบไงก็เลยสั่งมามาโอจีมาสองอันไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปร้านสุดท้ายกันนะคะ
หุยมาถึงร้านสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือร้านมาดามแม่ ได้รางวัลเซเลบริตี้อ่า
อ่าเขามีที่มาที่ไปนะที่
เพราะว่าพูดชื่อเซเลบริตี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าร้านเนี้ยการันตีความอร่อยจากพิธีกรชื่อดังอย่างพี่วูดดี้อ่า
อ่าทุกคนอาจจะรู้จักเป็นอย่างดี
ใช่แล้วร้านเนี้ยเป็นกะหรี่ปั๊บแบบแป้งบางกรอบนะที่เขาจะดังในเรื่องของไส้เห็ดทรัฟเฟิลนะคะทุกคนเขาว่าทำสดใหม่ทุกวันนะโดยคุณแม่เนี่ยเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมาเองหลายๆคนที่ชอบกะหรี่ปั๊บแล้วก็ลองไส้ทรัฟเฟิลทุกคนติดใจหมดเลย
อ่า อ่าแต่แอบเห็นตรงนี้เขามีเขียนแบบที่เราเลือกมาจะมีเห็ดทรัฟเฟิลเนื้อวากิวแล้วก็คาโบนาร่าอ๋อมีความน่ารัก
เอาเป็นแบบนี้ อ๋ออันนี้เราสั่งมามีหลายอันนี้มีแบบทรัฟเฟิลสองเนื้อวากิวสองคาโบนาร่าสอง
มีหลายไส้ อ่า อันนี้นะคะเป็นเซต A นะ เป็นกะหรี่ปั๊บรวมรส
ทรัฟเฟิลก่อนเลย
อ่า
อืม
อร่อย
อร่อยแป้งบางแบบบางจริงๆอ่ะ
อืม ของเขาคาโบนาร่าจะเห็นว่า เอ้ย มีแต้มจุดมาหนึ่งจุด
อืมมีความหอมนัวเค็มๆแล้วแบบว้าว
อืม ดูนี่คือความเป็นแบบคาโบนาร่าจริงๆ เห็นไหมข้างในจะเป็นแบบครีมครีมของคาโบนาร่าเลยอะ
มาแล้วจุดสีแดงของเขา
เนื้อวากิว
อืมอร่อยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบกะหรี่ปั๊บแป้งบาง เนื้อแน่น
อันนี้ดีจริงเดี๋ยวเราลองสั่งชื่ออะไรนะมาดามแม่
มาดามแม่สั่งได้ใน
รสมือแม่
GrabFood นะคะทุกคน อ่ะ หมดไปแล้วกับ แปด ร้านที่เรารีวิวไป ร้านที่กระแสโซเชียลแตกแต่สั่งได้ง่ายมาก
เพราะว่าเราสั่งผ่านแอปพลิเคชัน GrabFood นะคะทุกคน อย่างที่บอกว่ามีร้านที่ได้รางวัลเนี่ยเยอะมากๆถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสองร้านเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ใครที่สนใจร้านไหนเนี่ยสามารถลองเข้าไปเลือกชมก่อนได้นะ เยอะมากรับรองว่าตาแตกแน่นอน
เพียงแค่แบบว่าเปิดแอปพลิเคชัน GrabFood แล้วกดเลือกความอร่อยได้เลย
ใครที่ดูจนถึงตอนนี้เนี่ยเรามีแจกโค้ดส่วนลดด้วย นั่นก็คือ
แหมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ
จะขึ้นมาให้
บอกเลยว่าโค้ดส่วนลดนี้ใช้ได้กับทุกร้านเลยนะ ไม่ใช่ร้านแค่ที่ได้รับรางวัลเท่านั้นอืม
ใช่ใช้ได้เลยก็อย่าลืมแคปและเอาไปใช้นะคะทุกคน
แล้วก็เปิดแอปกดสั่งได้เลยนะคะ
อ่า ใครที่เห็นเรารีวิวแปดร้านนี้อยากปักหมุดร้านไหนปักได้เลย สามารถสั่งตามได้
อืม
confirm ว่าอร่อยเด็ดจริงทุกร้านเพราะแต่ร้านดีกรีไม่ธรรมดาเรา
ถูกต้อง
คัดมาให้คุณแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนอิ่มหนำสำราญมาก
สำราญจริง มาก
มากสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ